ร่วมสนุกในฤดูร้อนนี้นะครับระหว่างพักผ่อนสงบใจมหัศจรรย์แห่งเสียงบรรเลง แล้วก็ซากปรักหักพังมายานะครับซึ่งนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับที่กำลังจะมาถึงนะ โดยมันจะเป็นกิจกรรมนะครับที่คั่นก่อนที่จะถึง Pokemon Go Fest Global ปี 2025 นั่นเองนะครับ โดยก็ตาม 3 ตัวนี้เลยนะครับ เรียงกันเลยนะ คาบิกอนก็จะอยู่ในอีเวนต์พักผ่อนสงบใจนะครับ ดันบันอยู่ในมหัศจรรย์แห่งเสียงบรรเลง ส่วนชิรีนนะครับจะอยู่ในซากปรักหักพังมายานะครับ โดยทั้ง 3 อีเวนต์นี้นะครับเขาจะจัดคร่อมกับกิจกรรม Pokemon Go Fest ในสถานที่จริงเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น 3 part แล้วกันนะ เพื่อที่เราจะได้อัปเดตไปทีละอีเวนต์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นการพักผ่อนสงบใจนะครับ มันจะคร่อมกับ Pokemon Go Fest ที่โอซาก้า มหัศจรรย์แห่งเสียงบรรเลงนะครับ จะคร่อม Pokemon Go Fest นิวเจอร์ซีย์นะครับ และซากปรักหักพังมายา ก็จะคร่อม Pokemon Go Fest ปารีสนะครับ โดยกิจกรรมที่กำลังจะถึงนะครับ เป็นกิจกรรมพักผ่อนสงบใจนะครับ จะเริ่มในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมเวลา 10 โมงเช้า จนถึงวันอังคารที่ 3 มิถุนายน ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่เล่น Pokemon Go Fest Osaka นะครับ มันก็จะเริ่มวันที่ 29 พฤษภาถึง 1 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า 2 กิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะคร่อมกันเนาะประหนึ่งว่าสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่จริง ก็จะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนบางตัวนะครับที่ปรากฏใน Pokemon Go Fest นั่นเองนะ ซึ่งอย่างแรกนะครับก็คือการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ ก็จะมีเจ้าลักกี้ มาริว ทิมเมียน อาบูรี เนมาชู เนโคอาล่า แล้วก็มีบริมนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่อาจปรากฏตัวได้ยากนะครับ ก็จะมีคาบิกอน แล้วก็ชีรีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่มีดอกจัน ดังนั้นนะครับ ตัวที่ไม่ได้เปิดตัวสีแตกต่างไว้นะครับ ก็คือมีบริมนั่นเองนะ นอกนั้นนะครับ มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็เป็นไข่นะครับ เขาจะเน้นที่ไข่ 2 กิโลเมตรนะครับ จะมีลีชาน มุนนะ ชูชุปุ แล้วก็เพอร์พับนะครับ ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้นะครับ และมาถึงไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับ จะมีการเปิดตัวกิกาแม็กเป็นครั้งแรกใน Pokemon Go นะครับ ก็คือปกติมันก็จะเปิดตัวใน Battle Max ระดับ 6 ดาวอยู่แล้วเนาะ ก็คือเจ้ากอริลันดากิกาแม็กนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ 31 ถึง 1 มิถุนายนนะครับ ก็ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มของแต่ละวันนั่นเองนะ ซึ่งการที่มันไม่มีดอกจันนะครับ ก็หมายความว่ากอริลันดาตัวนี้นะครับ อาจจะไม่มีโอกาสเป็นตัวสีแตกต่างได้นะ ซึ่งถ้าใครที่อยากได้นะครับ ก็เฝ้ารอได้เลยนะครับสำหรับสุดสัปดาห์นี้นะ เมื่อถึงคำท้านักสะสมนะครับ เขาก็เน้นไปที่การสะสมโปเกมอนทีมอีเวนต์เนาะก็คือการจับนั่นเองนะครับ เพื่อรับของรางวัลเป็นการเผชิญหน้ากับโปเกมอนนะครับ แล้วก็อาจจะมีไอเทมเล็กน้อยนะฮะสำหรับโบนัสในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมีระยะทางฟักไข่เหลือเพียงครึ่งเดียว XP ได้จากการฟักไข่นะครับเป็น 1.5 เท่า ขีดจำกัดในการรวบรวมมลภาคแม็กนะครับเพิ่มเป็น 600 โดยปกติเราจะรวบรวมได้แค่วันละ 800 นะครับ แล้วก็ power spot 1 อันนะครับ สามารถ drop อนุภาคแม็กได้ถึง 8 เท่าเลยนะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการฟักเจอมุนนะสีแตกต่าง แล้วก็เผชิญหน้ากับมุนนะสีแตกต่างในรางวัลภารกิจงานวิจัยนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสในการเผชิญหน้ากับเนมาชูสีแตกต่างครับในธรรมชาติแล้วก็รางวัลภารกิจงานวิจัยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ซื้อตั๋วกิจกรรมพักผ่อนสงบใจนะครับเขาก็จะมีโบนัสเล็กน้อยเพิ่มให้นะครับก็คือ Stardust จากการฟักไข่นะครับจะเพิ่มเป็น 1.5 เท่านั่นเองนะครับสำหรับงานวิจัยภาคสนามนะครับก็ถ้าเพื่อนๆหมุนเสาโปเกสต็อปนะครับแล้วได้รับงานวิจัยที่เป็นทีมอีเวนต์นะครับก็อาจจะได้รับของรางวัลเป็นโปเกมอนอย่างมุนนะอบูรีเนมาชูเนโคอาร่าแล้วก็มิบริมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมีบิมไม่มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างได้นะครับแล้วก็มุนนะกับเนมาชูเพิ่มโอกาสในการเจอตัวสีแตกต่างนะครับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินนะครับก็ถ้าใครนะครับซื้อตั๋วประจำกิจกรรมนะครับพักผ่อนสงบใจนี้นะนอกจากจะได้โบนัสเล็กน้อยแล้วนะครับก็ยังได้งานวิจัยนะครับก็เน้นไปที่การสำรวจแล้วก็การจับโปเกมอนนะการสำรวจผมคิดว่าน่าจะเป็นการเดินนะ1หรือ2หรือ3กิโลก็ว่ากันไปนะครับส่วนการจับก็จับโปเกมอนตามที่เขาบอกเลยนะซึ่งของรางวัลนะครับก็จะเป็นการเผชิญหน้ากับมุนนะแล้วก็เนมาชูนะครับแล้วก็มีไอเทมอย่างเครื่องฟักไข่ชั้นเยี่ยม2เครื่องนะครับซึ่งเจ้างานวิจัยนี้นะครับมีวันหมดอายุนะครับเพราะเป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะซึ่งต้องทำให้เสร็จสิ้นแล้วก็รับของรางวัลนะครับก่อนวันอังคารที่ 3 มิถุนายน ปี 2025 นะครับเวลา 2 ทุ่มตามเวลาไทยเนาะซึ่งถ้าใครใจดีนะครับสามารถซื้อแล้วก็มอบตั๋วเป็นของขวัญให้กับเพื่อนในเกม PokemonGO เนาะแต่ว่าต้องเป็นระดับมิตรภาพที่เป็นเพื่อนสนิทขึ้นไปนะครับซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนนะครับไม่สามารถขอเงินคืนได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Pokemon Go Web Store นะครับเขาก็มีกล่องตั๋วชั้นยอดพักผ่อนสงบใจนะสำหรับใครนะครับที่อยากซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปที่ Pokemon Go Web Store ได้นะครับเขาก็จะมีกล่องไอเทมนะครับที่ก็จะมีตั๋วอีเวนต์นะครับประจำกิจกรรมนี้เนาะแล้วก็จะแถมนะครับไฮเปอร์บอลอีก 5 ลูกนั่นเองนะซึ่งถ้าเราซื้อตั๋วนะครับในเกมนะเราจะไม่ได้ไฮเปอร์บอลอีก 5 ลูกนะไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะเป็นของแถมที่ผมรู้สึกว่ามันหมุนได้ตามเสาโปเกสต็อปอะส่วนอีเวนต์ถัดมานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน part ที่2เนาะซึ่งรอบนี้นะครับผมไม่รู้เลยนะครับว่าทางเกม Pokemon Go เนี่ยเขาลืมทำอินโฟกราฟิกของกิจกรรม 3 กิจกรรมนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มีปรากฏเลยนะดังนั้นนะครับผมก็เลยแวะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ากิจกรรมที่จะถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านนะครับในเว็บไซต์ของ pokemongo.com ได้นะครับเขาก็มีรายละเอียดของกิจกรรมที่ทยอยอัปเดตเนาะซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมนี้นะครับเขาก็จะมีโปเกมอนเด่นนะประจำสุดสัปดาห์ของแต่ละอีเวนต์นะครับก็คือเป็นโปเกมอนกิกาแม็กนะครับที่เป็นเจ้า starter จากภูมิภาคกาล่าเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็นกอริลันดากิกาแม็กนะครับอีเวนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นเอสเบิร์นกิกาแม็กแล้วก็อีเวนต์สุดท้ายก็จะเป็นอินเทเลียนกิกาแม็กนั่นเองนะซึ่งในรอบนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะไปโฟกัสกับเจ้ากอริลันดากิกาแม็กมากกว่านะครับก็สำหรับใครที่จะไปตีนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับผมมองว่าไม่รู้ว่าจะไปตียังไงนะเพราะว่ามันไม่ได้กำหนดเวลาตายตัวนะมันเล่นเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้ายัน3 ทุ่มนะผมก็เลยไม่รู้ว่า คนที่เขาไปรวมกลุ่มตีเขาจะตีกันตอนไหนนะครับ ก็ใครที่จะไปตีก็ลองติดตามข่าวสารนะครับ อาจจะเป็นกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม Line Group นะครับ ตาม Open Chat อะไรอย่างนี้นะเขาอาจจะมีการนัดกันนะ ซึ่งโดยปกตินะครับ ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็อาจจะเป็นที่สยามหรือเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่สำหรับผมพอผมรู้สึกว่ามันไม่มีโอกาสเป็น shiny เนี่ย ผมก็อาจจะตีไกลแค่ตัว 2 ตัวก็พอนะครับ ส่วนอนุภาคแม็กเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีโปเกมอนไดแม็กขึ้นประปรายบ้างนะ ก็อาจจะหันไปตีเจ้าโปเกมอนพวกนั้นแทนนะครับ เพราะผมเองก็ยังมีโปเกมอนที่เล็งไดแม็กตัวที่อยากได้ทีๆเอาไว้เยอะอยู่นะ อย่างเช่นเจ้าลัคกี้ไดแม็กนะครับ เจ้าดันบันไดแม็กอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งใครที่ไปตีนะครับก็ขอให้โชคดีได้ตัวดีๆกลับมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้มาฟังผมอัปเดตกิจกรรมของเกม PokemonGO แบบนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเล่นเกม PokemonGO อย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ